งานแถลงข่าว มหกรรมคอนเสิร์ตการกุศลศิลปินรวมใจเพื่อผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสารสินอาคารสิริคุณากรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งมีผู้ร่วมแถลงข่าวประกอบด้วย อาจารย์ณัฐมน ธนกุลรังสฤษดิ์รองอธิการบดีฝ่ายกฎหมายและสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์ภัทรพงศ์มกรเวชคณบดีคณะแพทยศาสตร์ นายสุมิตรศักดิ์ผลล้ำประธานชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอน นายผู้กันปุริสาย รองประธานชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอน การจัดกิจกรรม Hope for Health มหกรรมคอนเสิร์ตการกุศลของศิลปินรวมใจเพื่อผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 7 กันยายน 2567 ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น ด้วยโรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์ ได้ให้บริการรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีความสำคัญเป็นอันดับ 3 ของประเทศ โดยส่วนใหญ่ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง มักจะมีความพิการเกิดขึ้น เนื่องจากการทำงานของสมองเสียไป เกิดเนื้อสมองตายและส่งผลให้เกิดความพิการ กรณีที่มีอาการรุนแรงอาจถึงแก่ชีวิต หรือมีโอกาสกลับเป็นซ้ำ และมีความจำเป็นที่ต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลบ่อยครั้ง เนื่องจากผู้ป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ เป็นเหตุผลทำให้ครอบครัวต้องประสบกับปัญหาในเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการสงเคราะห์การดำเนินงานของโรงพยาบาลศรีนครินทร์เพื่อการดูแลรักษาในเรื่องนี้ มีความจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรต่างๆมาช่วยในการดำเนินกิจกรรมด้านการดูแลรักษา การพัฒนาวิชาการและบุคลากร เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการบริการจัดการต่างๆ จึงได้จัดตั้งกองทุนโรคหลอดเลือดสมองขึ้น ซึ่งกองทุนนี้ดำเนินการภายใต้มูลนิธิคณะแพทย์ ใช้ในการเสริมสร้างศักยภาพให้อยู่ในระดับเทียบเท่ามาตรฐานสากล และมีความพร้อมในการทำประโยชน์ต่อสังคมต่อไป มหาวิทยาลัยขอนแก่นนอกจากการส่งเสริมและพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เป็นพื้นฐาน ในการจัดการเรียนการสอนแล้ว ยังให้ความสำคัญในเรื่องศิลปวัฒนธรรม อันเป็นมรดกและภูมิปัญญาของท้องถิ่นและของชาติ ที่ได้รับการพัฒนาควบคู่กันไปโดยมีชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ก่อตั้งขึ้นเพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชาวอีสาน โดยที่ผ่านมา ทางชมรมหมอลำเรื่องต่อกรก็ได้จัดกิจกรรมร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อทำนุบำรุงด้านศิลปวัฒนธรรมให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นอยู่เสมอ ดังนั้นจึงเกิดความร่วมมือระหว่างชมรมหมอลำเรื่องต่อกรกับโรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นขึ้น เพื่อจัดกิจกรรมการกุศล Hope for Health มหกรรมคอนเสิร์ตการกุศลศิลปินรวมใจเพื่อผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งรายได้จากการจัดกิจกรรมทั้งหมด โดยไม่หักค่าใช้จ่ายจะมอบให้กับโรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านที่มีความประสงค์จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานกุศล หรือจองบัตรคอนเสิร์ต เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วพบกันนะครับวันที่ 7 กันยายน 2567 ที่ศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น
คณะแพทย์เนี่ยจัดคอนเสิร์ตมหกรรมการกุศลนะครับเพื่อผู้ป่วยโรคหลอดเลือดนะครับนะโดยใช้คอนเซปต์งานว่าคือ Hope for Health นะครับความหวังสุขภาพนะครับโดยรายได้ทั้งหมดจากการจัดเนี่ยก็คือมาช่วยผู้ป่วยที่รายได้น้อยนะครับที่มีค่าใช้จ่ายเกินสิทธิ์ต่างๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันเรายอมรับว่า โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับเราอยากให้คนไข้ในอีสานของเราทุกคนเนี่ยอย่างที่ท่านนะครับท่านคณบดีบอกว่าอยากให้เข้าถึงเทคโนโลยีที่ดีแต่เทคโนโลยีที่ดีเนี่ยมันมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายนะครับนั้นกองทุนตรงนี้มันก็จะมาช่วยตอบโจทย์ตรงจุดนี้นะครับช่วยให้คนไข้เนี่ยกลับมาสู่ชีวิตปกติได้เร็วที่สุดนะครับ
ครับในส่วนของศิลปินที่จะมาร่วมงานนี่มีท่านใดบ้างครับ
มีเยอะครับก็คือมีจากชมรมหลายๆชมรมนะครับชมรมต่อกรชมรมหมอลำอินเตอร์ต่างๆนะครับโดยมีบอยสิริชัยนะครับเป็น ตัวแทนนะครับที่จะมาคอยประสานงานคอยต่างๆนะครับที่ทำให้ หมอลำทุกคนมาช่วยกันนะครับแล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนได้มามีส่วนร่วมตรงนี้ครับ
ครับงานกำหนดจัดวันที่เท่าไหร่แล้วก็บัตรจำหน่ายที่ไหนบ้างแล้วก็ซื้อได้ยังไงครับอาจารย์
งานจัดวันที่วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 7 กันยายนนี้นะครับโดยงานเริ่มตั้งแต่บ่าย 3 โมงเย็นนะครับโดยเรามี เรื่องวิชาการเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดให้คนได้เข้าถึงได้รู้ แล้วก็ได้เข้าใจนะครับโดยสามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้นะครับโดยผ่านเพจของมหกรรมการคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ Hope for Health นะครับนะสามารถทักไปที่ inbox ได้เลยนะครับเรามีแอดมินคอยตอบนะครับแล้วก็คอยให้ซื้อบัตรมีหลายราคานะครับเราอยากให้ทุกคนเข้าถึงนะครับบัตร199 บาทนะครับแต่ถ้าบัตรที่เป็น VIP ก็เริ่มต้นที่ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับนอกจากนี้นะครับเราก็ยังมี การถ่ายทอดสดนะครับเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้เข้าถึงกับศิลปิน อย่างที่ท่านบอกว่าศิลปินมอบสิ่งต่างๆ มอบรอยยิ้มให้กับสังคมนะครับเราก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่านเพจของคณะแพทย์นะครับท่านสามารถร่วมบริจาคผ่าน QR code หน้าเพจของคณะแพทย์ได้เลยนะครับอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มนะครับมีความสุขไปกับศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะครับและทำบุญไปพร้อมๆกัน
ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน